อาหารวันนี้จ้าทุกคนเป็น ผัดผัก มีผักบุ้งกับถั่วงอกจ้ะใช่คือผัดน้ำมันหอยซื่อๆเด้อจ้ะ แล้วก็เป็นแกงเขียวหวาน มื้อนี้อาหารสองอย่างจ้ะกินแค่นี้เนาะจ้าเนาะทุกคนหั่นละเดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยจ้า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสุภาพสกรสบายบายคนสบายดี
อืม
อือฮึ
ทักทายทุกคนสวัสดี
ดี
กินข้าวตามนั้นเลยจ้ะเป็นผัดผักผักบุ้งกับถั่วงอกนะจ้าแล้วก็ มีแกงเขียวหวาน ให้อเล็กเฮ็ดกับชิมจังใดดู
Har du gjort? Ah, ขอบคุณครับ Alexander. Ah, ฝรั่ง
โอ้ให้ป๊าป๊าก่อนแล้ว
Lite. Oj, oj, okej. ขอบคุณ
แล้วก็ให้แหม
ให้แม่ก่อน
อือหือ
โอเค
แล้วก็ให้ผม
เป่ายิงฉุบ
นี่
Till ett.
เป่ายิงฉุบ
Till ett. เป่ายิงฉุบ
เอออเล็กชนะ
Fan, du förlorar jämt. Vad är det som har hänt? <laughs> Vad bra att inte pappa var med och vann igen i alla fall.
Ja, jag inte så.
อย่างนี้
Jag, vin, jag, jag förlorar med flit.
ป๊าป๊าเอาค่ะ
Ja, kan få. Kan få.
เน่เน่เน่ทาพนิด
Ja.
สวัสดีครับ
Nej, inte så mycket pappa.
Får någon sked av mamma?
Pappa, inte jättemycket nu.
เอาเข้าเอาเข้าให้แมทธิวก่อนพอพอ
Ta, ta, ta inte jättemycket nu.
Nej.
Du kommer göra det.
Nej.
อันนี้ของแม่
ไหนเดี๋ยวอันนี้ให้อเล็กก่อน
โอ้ขอบคุณครับ น่ารักหมดแม่
Så. Ta bara den där. Så, klart.
Ja, vad är det sån också?
ฮันสปีเซอร์ ต้องกินเยอะๆ
อือหือทำเยอะๆต้องกินเยอะ
ไม่ได้ทำเยอะครับอาหารวันนี้ไม่เยอะครับลูก
ๆผมรู้
อาหารวันนี้แบบเบาๆค่ะ
Oh, thank you.
อาหารวันนี้แบบเบาๆแมทธิว
อืม
ตักเอาเลยเนี่ยผัดผักแมทธิว ตักเอาเลยครับ รู้ว่าไม่ชอบแกงเขียวหวานเยอะกินผัดผักไปแล้วกัน
อันนี้ผักเอง
มีแต่ผักครับ
โอ้
ตักเอาเลยอยากกินเท่าไหร่แต่ว่าแกงแกงเขียวหวานต้องเอา
แล้วก็มี มีซอส มีซอสด้วย
What is this? คนนี้
Rice. Uh-uh.
เอาซอสเอาอะไรก็เอาครับอเล็กกินเลยลูกไม่ต้องรอ
อ๋อ
มาชุกูด
Kan vi start?
ลืม
อันนี้คันดูทาบดปะปะ
Mm. Mm. Ja.
พอไหมแมทธิว
อ๋อครับ
ให้ทุกคนดูก่อนครับไม่ผัดผักนะครับแมทธิว
ผมจะ mix ก่อน
บัวลอยไข่หวาน
อือฮึ
มื้อนี้อันแมทธิวบ่บ่ใครมาแกงเขียวหวานจ้ะก็เลยต้องผัดผักให้เพิ่นนะทุกคนเพิ่นกินยากนี่จักหน่อยอเล็กแม่ตักให้ครับ
อืม
มานี่ผักเฉยๆอร่อย
อืม
พอครับ
อร่อยมาก
พอ
Ja.
ป๊าป๊าคลัก
Nej.
เอาอีกไหม
Nej, bara prova så.
ซอส
Nej.
เออ
Massa sås här.
อืมโอเคไหมอร่อยไหม perfect ใช่ไหม
อืม
นี่แกงเขียวหวานกับอันนี้จ้ะกินเลยทุกคน กินเลยกินเลยอร่อยดี
Mm. Can go on. Very good.
Hämta telefon här nu.
Ja. Mm.
ผัดผักก็อร่อยอืม
All Ja. Can go on. อร่อย too.
อืมกินไป
อือฮึวันนี้แม่ไม่ใส่พริกแต่แกงเขียวหวาน
ไม่ใส่ครับ
อร่อยมาก
Oh.
ฟอง
Mm. Good. You like it? What name?
ไม่ใช่กินแต่ผัก mix ซะแล้วก็ต้องกินข้าวไปด้วยแล้วก็ตักเอาแต่ผักหมดแล้วก็ข้าวก็ยังเหลืออีกเหมือนเดิมแมทธิวเอานี่กินด้วยครับลูกต้องบังคับอะแมทธิวกินยากอะ
อือหือ
mix ซะแล้วก็จะทาอีกเก่าเป็นทาซ่อน
เอ้ยอันนี้อร่อยมาก
อืมกินไป
I love you แม่
พัก
Jag älskar det också. Men det, det finns ingen till nu. วันนี้ผมกับแม่ทำขนมไทย
ชื่อว่าอะไรบัวลอยไข่หวาน
แม่ผมไม่ใช่เราพูด
อ้าว
ผมจะพูดอันนี้บูเราไทย
ก็เห็นอเล็กหัวเราะกลัวจำไม่ได้
อืมดูยังผมยังไม่เสร็จ
อ๋อเหรอ
บัวเราไม่รู้สิ
ขอโทษ บัวลอย
บัวลอย
ไม่ใช่บัวเราบัวลอย
บัวลอยอร่อยบัวลอยอร่อย
อเล็กพูดบัวลอย
Mm. So very good. Mm.
อะไรกูดอะไรไม่กูดป๊าป๋าผักก็กูดใช่ไหม
Good. Good. Everything was good. Mm. But I want,
แต่ข้าวอร่อยไหม
I want to do a little bit.
อืมวันนี้อเล็กหุงข้าว
อืมฮึ
อันนี้อเล็กหุง ข้าวสวยสวยมาก
Oh, come here, Matthew.
โอ้ขอบคุณครับแม่
อืมอเล็กช่วยแม่หลายอย่างเลยวันนี้
ผมคงเหมือนแม่กว่าว่าแม่สวย
Thank you for the food.
สวย
ปกติพ่อแม่ทำอาหารอาอาหารอร่อยขอบคุณนะลูกมาก
You welcome. แกงเขียวหวานไม่เอาใช่ไหม
เอาอืมไม่เอาอีก
หืม
ไม่เอาอีก
ผักไม่เอา
ไม่เอา
แม่จะให้แมทธิวเนี่ยแม่เอาก็ได้มันต้องกินให้หมดมันเหลือแค่นี้เองลูกโอเคไหม
เอาอันนี้เอง
อะไรก็ผักไหมเอาป๊าป๊า
Nej. Mm.
ไม่เอา
Jag, jag kan ta lite. Mm.
เดี๋ยวเอาดิ
Thank you.
อร่อยมากป๊าป๊าบอกอร่อยมากอันเนี้ย
Yes, yeah, very good. And it's enough for Hokkaido tomorrow too.
แกงเขียวหวานไง
Mm.
พอเอา
No. I don't need rice, I can take everything. I was very hungry today too.
เหรอ
Mm.
ก็ให้ยี่สิบครูนะ buy buy ฮอทดอกแล้วไง
Yeah, some hot dog, huh? Not him.
แมทธิวได้สองฮอทดอกขนาดนี้พ่อได้สองฮอทดอกแค่นี้เอง
Oh. <laughs>
ผมกินอย่างนี้ผมกินอย่างนี้อืมผมกินอย่างนี้
อืม
No.
อเล็กเอา หมูไหมแม่ให้หมูแม่จะกินมะเขือ
Like this.
อืมขอบคุณครับดูพ่อกินฮอทดอกฮอทดอกอย่างนี้ดู
อืม
วันนี้ไม่มีไอติม
ใช่ป๊าป๊าแล้วสองมาขอบไหม
Mm.
Du hade ingen glass.
ติดทาบนอีส
Va?
อยู่แต่ฮาบาได้ชลอส
ไหน
Det är nu då?
Fast det kom ju en kille när vi satt där borta. Sen när vi skulle hem kom det en kille med en sån där glass.
Kanske det shoppa inne där borta.
Mjukglass. Mjukglass. Nej men, de hade samma så här.
Man kan köpa på något annat ställe kanske, så kanske kom sen. Mm. Kan ta bort, can, cannot take off ice cream when it's summer coming.
Yes. ไม่มีเลยไอ ติม
Why do they have ice cream in winter but not summer?
อืม
They should switch.
อืม
No ice cream in winter but ice cream in summer.
อืม ว่าสิพาลูกไปกินไอศครีม เขาเอาออกแม่พี่น้อง <laughs> บ่ขาย มีแต่ไอศครีมเป็นแท่ง แต่ว่าเป็นเป็น เป็นจอกเป็นอันนี้บ่มี เป็นถ้วยบ่มี
จะพอไหม
หืม
Visst, jag har träning idag.
Mm.
คอกกระแซนนั่นนะเจ๊
Kom i sambar.
อืม
Nej. Fish.
Som. Som. Löpa.
อืม
Training for
Som wing.
ซ้อมวิ่ง
löpning, power.
อืม
With tall players and big players like this.
อเล็กอร่อยป่ะ
อือฮึ
อเล็กทำเองอร่อยเอง อเล็กทำแกงเขียวหวาน แม่ผัดผัก
แล้วก็ together ทำ
Me.
dessert
บัวลอยไข่หวาน
อือหือ อร่อย อร่อย
อืม
We already have this uh, mm. Kladdkaka.
Ja.
Ja, jag har inte smakat den än.
Ja,
Har du smakat?
men thai.
Mm?
Hey.
ช็อกโกแลตเค้กอร่อยด้วย
เหรอ
อืม
อืมแซ่บปะ
Mm.
See? Spoon like this. Mm. Very, very good, mama.
อืม I know.
What do you call this? You say?
ผัดผัก
Pat pak? Oh, very good too.
อืม อืมไปเล่นกับเพื่อนมาแล้วอ่ะ ไปปั่นจักรยานกับแม่ไหม
Mm.
โอ้เออเดี๋ยวแมทธิวไป training อเล็กไปปั่นจักรยาน
Kan inte mamma.
ทำไมอ่ะ
Hans cykel för liten för mig.
หืม
Hans cykel för liten för mig.
หืม
Ja, cykla.
แม่คันโค
Nej, nej, fan nej.
Var ska du, var ska du då?
พรุ่งนี้ผมอาจจะไปกับเพื่อน ไปแกนบี้
ไป Shopper Center ลูก
อืม
ไปแกรนบีไม่มีใครรู้
Mm.
Imorgon jag går med grann med mina kompisar.
Har du kompisar? Bra.
Han slåss för den.
Mm. Var det Kalle och Anders, vad heter de? Fredrik och Anders. Va?
Nej.
Åh, shit.
Inte one.
Nu, nu Fredrik tjugoåtta år.
โอเคจ้าสุผู้สุคนมื้อนี้กะนั่นแหละพาลูกออกไปย่างข้างนอกไปเฮ็ดธุรกรรมมาแล้วก็นั่นแหละจ้ะอยู่นำกันอีกแปดมื้อเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้าสวัสดีสวัสดีจ้า
Mm.
Bye bye.
ผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย.